สวัสดีค่ะนักเรียน <laughs> วันนี้มาเป็นนักเรียนบ้างนะคะ ตอนเด็กๆเราก็อยากจะโต แต่เพราะว่าเราโตเราก็อยากจะกลับไปเป็นเด็กนึกออกไหมกูเกลียดแผงปลาหมึกกูเองมาก คือตอนเด็กๆไว้ ตอนเด็กๆไปเรียนคือไว้อย่างนี้จริงๆ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มาสองข้างอย่างนี้ แล้วก็มันหน้ามันห้ามันสิบว่าตัวเองสวยมาก ผู้ชายต้องโหวตด้วยแผงปลาหมึก คือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ มันเป็นความคิดที่ผิดมากอะนึกออกปะคิดว่าการมีแผงแล้วตัวเองจะน่ารัก คือมันเป็นอะไรที่น่ารำคาญมาก อ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้คือพี่เค้กก็เริ่มโตขึ้น ก็เริ่มอยากจะกลับไปเป็นเด็ก อยากจะกลับไปเป็นเด็กที่หน้าใสเด้งดึงดั่งนึกออกปะซึ่งมันก็ยาก ยิ่งโตขึ้นระบบต่างๆในร่างกายมันก็ค่อยแบบ คือมันก็เริ่มแย่ลง เราก็ต้องเริ่มหาตัวช่วยอะไรก็ได้ที่ทำให้เราจะดูเด้ง ดูใส ดูเด็กนะคะ แล้วก็ในเรื่องของพวกสิวเสวอะไรพวกนี้ด้วยสำหรับอาหารเสริม พี่เค้กแนะนำเป็นตัวนี้เลย นี่นะคะ อันนี้คือบอกหมดไม่มีกั๊กบอกแล้วนะสำหรับใครที่อยากจะแบบหน้าใสหน้าเด็กหน้าเด้ง ผิวเด้ง ผิวนุ่มชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยแบบหน้าเน้อนะก็จะได้ดูแบบเด็กเพราะว่า G-maze เนี่ยเขาการันตีว่าเห็นผลภายใน หนึ่งถึงสอง กล่องเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าเขามีส่วนผสมของอะไรบ้าง แต่ที่รู้ๆเนี่ยเขามีส่วนผสมของสเต็มเซลล์ถึง เจ็ด ชนิด จากพืช เจ็ด ชนิดเลยโอ้โหซึ่งมันเยอะมากมันแบบ คือเยอะมากแต่ไม่รู้ว่ามีพืชตัวไหนที่สามารถจะแก้การดัดจริตของพี่ได้บ้าง ซึ่งพี่ก็ไม่สามารถรู้เหมือนกัน ข้างหลังเขาไปไหนเขาทำอะไรแอบอายนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรเราจะพูดต่อนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ยังมีกูต้าที่ช่วยในเรื่องของผิวขาวด้วยนะ แล้วอันนี้เนี่ยมันไม่ต้องชงน้ำไม่ได้กินเป็นเม็ด แต่เขาเอาไว้อมใต้ลิ้น เดี๋ยวจะทำให้ดู นี่เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ วิธีการกินก็ไม่ยาก เอาอมไว้ใต้ลิ้น นี่นะคะ พอเราฉีกซอง โอ้ย จริงๆมันก็ไม่ได้แกะยากขนาดนี้หรอก แต่ด้วยความที่นางดัดจริตนึกออกปะนางก็จะทำอะไรให้มันดูแบบยากๆ ดูทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ วิธีการกินนี่นะคะ นี่ ว้าอย่าทำแบบนี้มันดูแย่ไม่โอเค นี่นะคะ อมใต้ลิ้นนะ คือบางทีก็ง่ายต้องซูมกูถึงข้างในก็ได้แต่เขาก็เห็นหมดว่า กูมีแมงกินฟันเข้าใจปะ คือไม่ควรอ่ะ รสชาตินะคะก็ประมาณเปรี้ยวๆก็ทานง่ายอร่อยกรุบกริบพอน่ารักดีนะคะ แล้วก็ตัวเอ่อ G-maze สเต็มเซลล์เนี่ยลิ้นพันเป็นไร สเต็มเซลล์ตัวนี้นะคะ ก็ดูดซึมได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลย ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ดื้อยานะคะ กินอะไรไปก็ไม่ขาวตัวนี้ก็โอเคเลย เพราะว่าสกัดมาจากพืชเจ็ดชนิดเยอะที่สุดแล้วในประเทศไทยนะจ๊ะ ช่วยลดคอเลสเตอรอลช่วยเรื่องจุดริ้วรอยต่างๆบำรุงในโลกหัวใจเอ่อ คืออีกเยอะแยะมากมายเลยอะเอาเป็นว่าถ้าใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวพี่เค้กจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ทางด้านล่าง
다 아는데 왜 자꾸 숨겨. 네가 날 좋아하는 게.